สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขรถเบนซ์นะครับดับเบิลยูสองหนึ่งสองนะครับลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจําทุกวันนะครับรีโมทกดล็อกกดเปิดทํางานปกตินะครับแต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทเงียบนะครับเสียงล็อกคอไม่ทํางานนะครับแล้วก็บิดกุญแจออนนะครับไฟน้าปัดนะครับไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับขึ้นเฉพาะเลขกิโลแบบนี้นะครับแล้วเวลาบิดสตาร์ทก็ เงียบนะครับเสียงใดสตาร์ทไม่ทํางานนะครับเดี๋ยวผมจะทําการลื้อรถหาสาเหตุนะครับครับหลังจากทําการลื้อรถนะครับหาสาเหตุนะครับก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับคันนี้ตัวที่เสียจะเป็นตัวล็อกคอไฟฟ้านะครับผมได้ถอดล็อกคอไฟฟ้าตัวที่เสียออกมาจากตัวรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทาการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่จะใช้จะเป็นล็อกคอไฟฟ้าระบบอิมูเลเตอร์นะครับราคาจะถูกแล้วก็อยู่ได้นานหลายปีนะครับเดี๋ยวประกอบรถลงทะเบียนทุกระบบแล้วมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทําการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับพร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเช็คโค้ดลบโค้ดได้เรียบร้อยนะครับกุญแจรีโมทุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับล็อกเปิดนะครับปกติทุกอย่างนะครับทดสอบสตาร์ทนะครับเสียบกุญแจบิดออนนะครับไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับสตาร์ทครับ สตาร์ตติดใช้งานเหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถเบนซ์นะครับมีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้ปกติเสียบกุญแจบิดสตาร์ตนะครับไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับบิดสตาร์ทเงียบพวงมาลัยหมุนไม่ได้นะครับมีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ082616-6655นะครับบริการทั่วไทยครับ